ขี่ม้าเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้หญิง
ก็สดชื่นดี อีก9 นาทีเอาชามาเสิร์ฟฉันด้วย
ค่ะ คุณผู้หญิง
ระวังอย่าทำผิดแบบเมื่อวานนี้ซ้ำสอง เมื่อวานเธอแช่ใบชาแค่6 นาทีฉันสั่งให้เธอแช่6 นาทีครึ่งห้ามขาดห้ามเกิน
ได้ค่ะ
โอ้เอาขนมมาให้ฉันด้วยอู้เพื่อนของเธอนั้นก็ได้
นั่นอะไร
เออ
วาดรูปอีกแล้วเหรอ แล้วงานที่ฉันสั่งล่ะ
ฉันทำเสร็จแล้วค่ะ
โอ้งั้นเหรอ เก็บเตียงหรือยัง กวาดพื้นล่ะถอนวัชพืชในสวน
แล้วค่ะ
ตบฝุ่นพรม ลงขี้ผึ้งโต๊ะขัดเครื่องเงินต่างๆซักและซ่อมเสื้อผ้าฉัน
เสร็จหมดแล้วค่ะ ฉันพับและเก็บเรียบร้อยค่ะ
ฟังเสียงนี่สิ เธอควรดูแลบ้านให้เรียบร้อยไร้ที่ติ
แต่ฉันไม่รู้ว่าต้อง
หน้าที่ของเธอเธอต้องรู้ ฉันเลี้ยงเธอมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยเธอตอบแทนฉันแบบนี้เหรอแอบทะเลทลายเอาเวลางาน ไปวาดรูป อกตัญญูจริงๆ
ขอให้ยายโกเทลสำลักน้ำชาเถอะ
ไม่เอาโฮบี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันทำให้ได้เร็วกว่า
เธอต้องระวังมากๆเลยนะจ๊ะเพเนโลปี้
โอ้
<laughs> เก่งมาก
โอ้ไม่
ฮะ
โอ้ ฉันรับเอง อย่าลืมมะนาวเด็ดขาด